เมื่อ Sixth Sense แรงจัด จะต้องอยู่ให้เป็น สายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ ในโชคชะตาบุญกุศลวาสนา ท่านต้องอยู่ให้เป็นครับ แล้วจะอยู่ยังไงล่ะ ในเมื่อ Sixth Sense แรงสัมผัสพิเศษ การที่ท่าน Sixth Sense แรงจัดจะดึงดูดเรื่องราวต่างๆ เข้ามาเรื่องราวเร้นลับ เรื่องราวอาถรรพ์เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังเข้ามานะครับแต่ก่อนอื่นนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้หมอซันก่อนนะจ๊ะนะครับด้วยบุญกุศลวาสนาเรามาคุยกันต่อเรื่อง Sixth Sense นะครับผม Sixth Sense เป็นอะไรครับ Sixth Sense คือเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในหัวของท่าน ในความคิดของคุณ ในเรื่องราวเร้นลับ เรื่องราวต่างๆ เรื่องราวอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจ สัมผัสพิเศษอย่างบางคนบอกว่าข้าพเจ้าเคยมาที่นี่มาก่อนแล้ว ข้าพเจ้าเคยใส่เสื้อตัวนี้ สีแดงจำได้เลย ข้าพเจ้าเคยไปท่องเที่ยวแดนสวรรค์เคยไปมาแล้ว ข้าพเจ้าเคยไปแดนนรกมาแล้ว ข้าพเจ้าเคยเจอคนนี้มาก่อนจำหน้าไม่ได้ มันคุ้นๆนะผมนี่คือ Sixth Sense สัมผัสพิเศษมันเป็นภาพเหตุการณ์ล่วงหน้า นั่นเอง เรื่องราวต่างๆ บางทีท่านไปในความฝันนะผมแต่กลับมาจำไม่ได้ เพราะว่าความฝันมันเป็นอีกหนึ่งมิติที่เกิดขึ้นในโชคชะตานะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของคุณ Sixth Sense แรงจัดเนี่ยเราจะต้องอยู่ยังไงครับนะครับผม Sixth Sense ของท่านแรงจัดเนี่ยท่านต้องอยู่ยังไงหนึ่งนะครับผมท่านต้องไม่ทักครับครับนี่มันคือเหตุผลที่คนเห็นผี หรือว่าคนถึงเรื่องราวต่างๆ เขาจะไม่พูดกันนะผมเขาจะไม่พูดไม่ทักไม่สน เพราะว่า Sixth Sense มันแรงจัด เขาไม่อยากจะเจออะไรครับ เขาไม่ได้กลัวนะ แต่เขาไม่อยากจะเจอมันเข้ามาวุ่นวายครับผมเข้ามาอะไรครับ เข้ามาขอส่วนบุญเข้ามาพูดนู่นพูดนี่เข้ามาขอความช่วยเหลือ ท่านลองเจอความช่วยเหลือทั้งวันทั้งคืนเนี่ยมันไม่ไหวนะเหมือนพระสงฆ์องค์เจ้า ท่านก็มีเรื่องราวเหล่านี้ทั้งวันทั้งคืนนะผมมากราบผีก็มากราบนะไม่ใช่เฉพาะคนนะผมเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นความเชื่อนะผมแต่ว่าท่านจะไม่เชื่อไม่ได้ เพราะว่าท่านเป็นสายลายมือกบาทเรื่องภูตผีปีศาจท่านไปจากมนุษย์แล้วไม่ใช่ตายแล้วสูญนะครับนะผมเราอาจจะไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้า เราอาจจะไปเกิดเป็นมนุษย์นะผมอีกครั้งหนึ่งเราอาจจะไปเกิดเป็นผีวิญญาณสัมภเวสี เพราะว่าตายก่อนกำหนดก็ได้ ยังไม่หมดอายุขัย เพราะฉะนั้นใน Sixth Sense ของท่านท่านจะได้เห็นเรื่องราวต่างๆ ก่อนล่วงหน้า ครับผมในเมื่อท่านเห็นเรื่องราวก่อนล่วงหน้ามันก็ผิดกฎ ผิดแผกแหวกแนวใช่หรือไม่ครับ กฎมนุษย์มีไหมครับ ท่านก็ต้องไปดูกฎหมายศาลตุลาการของโลกมนุษย์นะครับ ว่าโชคชะตาคนทำผิดแบบนี้เป็นแบบนี้ยังไงก็ต้องเป็นตามกฎแบบมนุษย์ นะผมแต่ถ้าเป็นกฎแห่งโลกวิญญาณเนี่ย นะผมถ้าท่านไปแตะต้องหรือว่ามนุษย์เนี่ยข้ามภพข้ามชาติไปแตะต้องเนี่ย มันก็ต้องมีครูบาอาจารย์ นะผมเป็นสิ่งที่อนุญาตแล้ว นะผมจะบินไปถึงนรก นะผมและไฟนรกดับ อย่างนั้นเขาก็ไม่ยอมนะครับเหมือนในตำราที่ระบุว่าพระท่านไปนรกแล้วไฟนรกดับดับชั่วคู่ชั่วคราว นะผมนะท่านยมท่านคุมนรกเนี่ยท่านผู้คุมนรกเขาก็บอกท่านจะมาบ่อยไม่ได้นะ ไฟมันจะดับ นะผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ sixth sense แรงสัมผัสพิเศษมันก็มีกฎข้อห้ามของเขา เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยที่หมอซันจะบอกคุณก็ควรที่จะต้องหยุดพลัง sixth sense ของคุณ นะผมคือการสนใจจดจ่อเป็นพิเศษ ถ้าจดจ่อเป็นพิเศษคุณสนใจเป็นพิเศษว่าเขากำลังแอบดูคุณอยู่วิญญาณตนนี้ นะผมเทวดาตนนี้แอบดูคุณอยู่ นับเรื่องราวเรื่องเล่าต่างๆเข้ามาประเดประดังพยายามจดจ่อให้เห็นให้รู้ให้เห็นแจ้ง นะผมแบบนี้ sixth sense นะผมเขาไม่ให้เห็นมันเป็นกฎ นะผมเพราะฉะนั้นท่านก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เห็นก็ทำเป็นไม่รู้ รู้ก็ทำเป็นไม่เห็นนะผมก็เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นคนปฏิบัติธรรม นะผมเขาก็รู้ก็ไม่ทำเป็นไม่เห็นเห็นก็ทำเป็นไม่รู้นะผมแต่พอไม่รู้ก็เป่าแผ่บุญกุศลวาสนาเลย อิทังเมบุญญะพลัง ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติขอให้ผลบุญนี้ให้แก่เทพเทวดาทั้งหลายทั้งสากลพิภพ เทวดาทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดินขอให้ท่านทั้งหลายอนุโมทนาบุญนี้ด้วยเถิดครับ ดวงชะตานี้ส่งมอบ แผ่บุญกุศลวาสนาให้แล้วจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดนะผมแต่แน่นอนครับมีหนึ่งมันต้องมีสอง นะผมเขาจะพาเพื่อนโหติโกโหติกามาหมดเลย นะผมมาทั้งโคตรมาทั้งเครือญาติมาหมดเลยเพื่อนฝูงเป็นผีมาขอบุญกุศลวาสนาท่าน บอกคนนี้แผ่เป็นคนนี้แผ่ได้คนนี้มีฤทธิ์มีเดชมี sixth sense มองเห็นพวกเราเอามาก็ขอความช่วยเหลือละเพราะว่าบุญนั้นมาจากไหนครับ บุญนั้นมาจากมนุษย์มนุษย์ทำบุญ นะผมแล้วเขาก็แผ่บุญแล้วเขาก็อนุโมทนาบุญแต่จิตมันไม่เป็นอนุโมทนาบุญเพราะว่าไม่เคยฝึกจิตมาพอไปตอนเป็นวิญญาณนั้น นะผมไม่เคยฝึกจิตมันก็โมทนาไม่ได้ โมทนาไม่เป็นต้องเจาะจงให้กับบุญกุศลวาสนาแก่คนคนนี้ นะผมถ้าเป็นสายลายมือกบาทที่มี sixth sense สัมผัสรู้แจ่มแจ้ง ก็สามารถที่จะแผ่บุญเจาะจงให้บุคคลคนนั้นทันทีทันใด ให้เขามีชฎามีสวมใส่ขึ้นสวรรค์บนสวรรค์ชั้นฟ้า เพราะฉะนั้น sixth sense ของท่านแรงจัดท่านต้องอยู่ให้เป็นนะครับก็เปรียบเสมือนคนที่มีความรู้ทางด้านเรื่องไสยศาสตร์ นะครับชีวิตหลังความตายนั้นมีจริง นะครับสิ่งเหล่านี้ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังใช้ให้เป็นก็คือสร้างบุญสร้างกุศลทำคุณงามความดีอยู่ในศีลธรรมนะผมจะสร้างคุณงามความดีทั้งทีนะผมก็ใช้ sixth sense ของท่านนี่แหละเพื่อปกปักคุ้มครองรักษา นะผมภูตผีวิญญาณต่างๆนะผมเพราะว่าท่านเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรตามลักษณะกากบาท X ตรงกลางฝ่ามือ นะมันเป็นตาสัญลักษณ์สัญญาณจากสวรรค์ที่นำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาและยังมีอีกอะไรอีกเขาเรียกว่ามีสื่อเรื่องราวลึกลับเข้ามาก็อย่างเช่นอะไรครับรูปรสกลิ่นเสียงก็มีอะไรครับนกอีกา นะเป็นสัญลักษณ์อะไรครับนกอีกาเป็นสัญลักษณ์สีดำบ่งบอกถึงภูตผีปีศาจเป็นสื่อสารส่งดวงวิญญาณมาจากนรก เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังเป็นพิเศษ เรื่องบางเรื่องเราทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเพราะว่าสื่อต่างๆเขาเห็นท่านพูดท่านคุยท่านทำอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าท่านนะผมเป็นสะพานบุญท่านก็ต้องคอยบอกกล่าวบอกขอบารมีครูบาอาจารย์ให้ท่านมีพลังพอตัว แต่ถ้าท่านไม่ได้เป็นสะพานบุญนะผมท่านก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องชาวบ้านเขา เรื่องคนที่เจอกับเรื่องราวต่างๆนะผมแต่ถ้าท่านเป็นสะพานบุญอย่างเช่นอะไรครับหมอดู นะครับหมอดูไปแตะต้องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะผมท่านก็ต้องคอยบอกกล่าวครูบาอาจารย์ของท่าน นะให้คอยช่วยคุ้มครองด้วยเพราะท่านจะสร้างคุณงามความดี แล้วผม sixth sense แรงจัดเกิดขึ้นก็คือสัมผัสเรื่องราวต่างๆไม่ว่าเขาจะมาวูบหลังขนลุกขนชันสัมผัสพิเศษนะสัญญาณต่างๆเข้ามาซึ่งบุญกุศลวาสนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบดวงชะตานี้ต้องใช้ให้เป็น sixth sense ของท่านแรงมากนะ สามารถอย่างรู้ว่าคนนี้เป็นผีหรือเป็นปีศาจหรือเป็นเทวดา นะมาดีมาร้ายจะรู้นะผมในลักษณะความสัมผัสสิ่งที่สัมผัสพิเศษสำหรับดวงชะตาของท่าน นะครับสายลายมือกากบาทอยู่ให้เป็นครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ สวัสดีครับ